สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าวันนี้ป้าทำกระเป๋าใบเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ ไม่ยากนะคะ สำหรับคนที่จะทำนะคะก็ขึ้นต้น ก้นกระเป๋าเดี๋ยวป้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะวิธีทำก้นกระเป๋าเพราะว่า แยกออกเป็นคลิปต่างหากไว้ให้แล้วนะคะพอทำก้นกระเป๋าเสร็จเราก็เริ่มขึ้นลายลายง่ายๆเลยค่ะ นับหลักให้เป็นเลขคู่นะคะ อันนี้คือป้าถักมาบ้างแล้วนะคะก็ถักมาหลายหลายแถวแล้วเวลาจะจบ จบงาน เวลาจะขึ้นงานหรือจบงาน ตอนขึ้นจะมีโซ่สองอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวป้าจะอธิบายทีหลังนะ ตอนนี้คือจบงานก่อนนะคะแทงลงไปในโซ่สองโซ่สองมันจะมีช่องตรงเนี้ย แทงลงไปในโซ่สองเลยนะคะแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมา คือจบงานพอจะขึ้นแถวต่อไปก็คือขึ้นโซ่สองค่ะ แถวต่อไปตรงนี้ก็คือขึ้นโซ่สองเหมือนเดิมเลย แล้วตัวลายนะคะลายก็จะเป็นลาย F F นับข้ามหลักหนึ่งแล้วก็ลงหลักที่สอง ถอดออกสองห่วงแล้วก็ถอดออกอีกสองห่วงนะคะแบบนี้ แสมขึ้นมาบนโต๊ะ พันหัวเข็มเสร็จ ย้อนกลับไปนะคะหลักที่เราข้ามนะคะ ลงไป ถอดออกสองห่วงแล้วก็ถอดอีกสองห่วงเหมือนเดิมค่ะ ลายมีแค่นี้เลยนะคะ ลายมีแค่นี้เลย พันหัวเข็มเสร็จ อันนี้คือหลักที่หนึ่งอันนี้คือหลักที่สอง ตอนแรกอะลงหลักหนึ่งกับสองใช่ไหมคะลงสองก่อนข้ามหลักนี้แล้วลงหลักที่สองก่อน ถอดออกทีละสองห่วง แล้วพอหลักถัดไปนะคะพันหัวเข็มเสร็จเราไม่ลงหลักที่สองนะ เออเราไม่ลงหลักที่หนึ่งนะคะหลักที่หนึ่งที่เรานับไว้หนึ่งกับสองเราลงหลักสองไปแล้วใช่ไหมคราวนี้เราลงหลัก ที่สองของ อันที่หนึ่งนะคะอันอันเมื่อกี้นี้ เนี่ย ลงหลักนี้เพื่อให้ขามันใช้ขาเดียวกันนะคะ มันจะได้ไม่เป็นรู เนี่ย ถ้าลงอันนี้คือตอนจบแถวมันจะมีรูนิดนึงนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอเราถักเป็นลายเนี่ยมันจะไม่มีรู พันหัวเข็มเสร็จ อันนี้คือหลักที่หนึ่ง อันนี้คือหลักที่สอง เราลงหลักที่สองก่อนแล้ว หลักต่อไปเราข้ามหลักนี้แล้วมาลงตรงนี้นะคะ ลงหลักที่หนึ่งก่อน แน่นๆนะคะ พอถักกระเป๋าก็ต้องทำแน่นๆ แล้วก็ข้ามหลักที่หนึ่งมาลงหลักที่สองของหลักเมื่อกี้นี้นะคะ ของหลักก่อนหน้า นี่ ก็จะได้กากบาทแบบนี้ค่ะ อันนี้คือหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง ลงหลักที่สอง แล้วก็ ข้ามหลักที่หนึ่ง ข้ามหลักที่หนึ่งแล้วมาลงหลักที่สอง ลงหลักที่สองของหลักเมื่อกี้นี้นะคะ ของกากบาทเมื่อกี้นี้ มันจะใช้หลักที่สองร่วมกันยกเว้นหลักแรกที่เราเริ่มขึ้นต้นนะคะ ขึ้นต้นโซ่สองแล้วก็ลงหลักที่สองแล้วก็มาลงหลักที่หนึ่ง ลงหลักที่สองแล้วก็มาลงหลักที่สองของหลัก เอ่อ ก่อนหน้านะคะ เนี่ย อันนี้คือหลักที่สองของหลักก่อนหน้าใช่ไหม อันนี้คือหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง เราลงหลักที่สองแล้วข้ามหลักนี้มาลงหลักนี้นะคะ ลงหลักที่สองก่อน ข้ามหลักที่หนึ่งแล้วก็มาลงหลักที่สอง ของหลักก่อนหน้า นี่ ก็จะได้แบบนี้ ลายมีแค่นี้เลยค่ะ ลายง่ายมากเลย แต่ว่าถักออกมาแล้วสวยมากเลยเห็นไหมคะเนี่ย สวยมากเลย เราจะทำเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆก็ได้นะคะ แล้วถ้าใช้เชือกล่มอ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องดึงแน่น คือถ้าใช้ไหมพรมที่ป้าต้องดึงแน่น เพราะว่ามันจะได้แน่นแล้วมันจะไม่ ไม่เป็นขุยอะค่ะ มันจะไม่เป็นขุย ทนทานขึ้น เพราะว่าไหมพรมอ่ะ พอเราใช้ไปสักระยะหนึ่ง มันจะคลายตัวแล้วมันจะยืดออกนิดนึงอยู่แล้ว พอเราถักแน่น พอมันยืดออกมามันจะพอดี แต่ถ้าเป็นเชือกล่ม เชือกฟอกอะไรพวกเนี้ย มันจะมีความคลายตัวน้อยนะคะ เราก็สามารถถักแบบสบายๆได้เลย ไม่ต้องดึงจนตึงแบบนี้นะคะ ข้ามหลักที่หนึ่งลงหลักที่สอง พอดึงตึงๆอ่ะ เวลา เวลาถักมันก็จะเมื่อยหน่อย ก็จะใช้แรงดึงหน่อย ก็จะมีมังคุดโผล่มาหน่อยนึงนะคะ เนี่ย เมื่อกี้นอนอยู่พื้นนะ เมื่อกี้นอนอยู่บนพื้น กระโดดขึ้นมานอนข้างบนโต๊ะ ดู เพื่อ ทำเพื่อ <laughs> มากวนเราซะงั้น ทีนี้เวลาขึ้นต้น ด้านบนเลยนะคะ ป้าก็ขึ้นโซ่สอง โซ่สอง แล้วก็ลง F ข้ามหลักหนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ย ลงหลักที่สองก่อน แล้วค่อยมาลงหลักที่หนึ่ง แล้วต่อไปก็ลงหลักที่สองก่อน แล้วค่อยมาลงหลักที่หนึ่ง แต่ว่าไม่มีการใช้หลักเดียวกันนะคะ ใช้นับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไปเลย ลงหลักที่สอง แล้วก็มาลงหลักที่หนึ่ง ลงหลักที่สอง แล้วก็มาลงหลักที่หนึ่ง แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ F ไปข้างหน้าก่อน แล้วก็ F ถอยหลัง F ไปข้างหน้าก่อน แล้วก็ F ถอยหลัง อย่างนี้นะคะ แต่พอขึ้นแถวที่สอง พอโซ่สองเสร็จ เราก็ F หลักที่หนึ่ง เอ่อ F หลักที่สอง แล้วก็ F หลักที่หนึ่ง แล้ว หลักถัดไป หนึ่ง สอง F หลักที่สอง แล้วก็ข้ามหลักที่หนึ่งมาลงขาเดียวกันนะคะ มาลงหลักที่สองของหลักก่อนหน้า อย่างนี้นะคะ เริ่มใช้ขาเดียวกัน เมื่อเริ่มเริ่มใช้ขาเดียวกันตอนแถวที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย แถวเนี้ยจะเริ่มใช้หลักเดียวขาหลักเดียวกัน แต่ถ้าใครแบบอยากให้กระเป๋ามีรูบ้างนิดหน่อยเนี่ย จะใช้ แบบแถวที่หนึ่งเลยก็ได้นะคะ ลงหลักที่สองแล้วก็ลงหลักที่หนึ่ง ตรงระหว่างช่วงหลักเนี่ย มันก็จะเป็นรูนิดนึงนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เวลาถักกระเป๋าใบใหญ่ๆจะมีรูบ้างก็ ก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบแบบนั้นนะ เปลี่ยนท่าเมื่อกี้หันหน้ามาทางนี้ หันหน้าไปทางนู้น ถ่ายมันแบบนี้ละค่ะ ไล่ไม่ไปหรอก เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีก ถ้าไม่ถ่ายก็ไม่ขึ้นมากวน เด็กก็นอนอยู่ข้างล่างดีๆนี่แหละ เมื่อกี้ก็นอนอยู่ข้างล่างดีๆ เวลาจบแถวนะคะ เราจะลงไปในช่องนี้ อันนี้คือหลักที่หนึ่ง หลักที่สองเนี่ย หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง อันนี้คือโซ่สอง เราลงไปในช่อง ไม่ลงบนหัวหลักนะคะ ลงไปในช่อง เวลาจบแถวนะ แล้วก็ดึง เสร็จแล้วก็ขึ้นแถวใหม่ก็เป็นโซ่สอง ลายจะมีแค่สองหลักนะคะ เป็น เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ลงข้างหลังนะ อันนี้หนึ่ง สอง แต่เราลงสองก่อน ลงสองเสร็จแล้วค่อยมาลงหนึ่งนะคะ ถอดออกทีละสองห่วงนี้ก็จะได้หนึ่ง F พันหัวเข็มเสร็จมาลง ลง F ที่หนึ่งนะคะ ลงถอยหลังกลับมา นี่ก็จะได้อีกหนึ่ง F ก็จะได้ลายแล้วนะคะ ทีนี้ หลักถัดไปเนี่ย อันนี้ เอฟ หนึ่ง อันนี้ เอฟ สอง เราลงสองก่อนแล้วหนึ่งเราไม่ลงนะคะ ข้ามมาลง หลักนี้นะคะ ข้ามมาลงหลักที่สองของ เอ่อ x ที่แล้วเนี่ยค่ะ เนี่ย x นี้เราลงหลักที่สองเนี่ยก่อน แล้วก็มาลงหลักที่สองนี้ สอง x แรกนะคะ สองของ สองของ เอ่อ x ที่แล้วนะคะ ลงหลักที่สองก่อน แล้วก็ข้ามหลักที่หนึ่ง แล้วก็มาลงหลักที่สอง เนี่ย x ตัว ตัวหลักที่สองเนี่ย เดี๋ยว ลายถัดไป x ถัดไปเราก็จะลงสองนี้ แล้วก็มาลงสองแรก เนี่ยก็จะได้เป็นอีกหนึ่งลายนะคะ ก็จะได้ลายเป็นกากบาทแบบนี้ ต่อไปพอเราถักต่อไปใช่ไหมคะ เราก็ลงหลักนี้ อันนี้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ใช่ไหม เราลง เอฟ สอง นี้ แล้วก็ข้าม เอฟ หนึ่ง แล้วก็มาลงหลักนี้ ให้มันใช้ขาร่วมกัน ตัวลายมันจะได้ ชนชนกันไม่มีช่องว่างตรงนี้นะคะ ใช้ขาด้วยกันเนี่ย ช่องนี้ก็จะเป็นขานี้กับขานี้ เนี่ย ใช้ขาด้วยกันนะคะ ก็ ถักไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ลายมีแค่นี้เลยค่ะ พอถักเสร็จออกมามันก็จะได้แบบนี้ เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยมากเลย แล้วทีนี้ตอนขึ้นต้นนะคะ ตอนขึ้นต้น ก้นกระเป๋าเนี่ย ก็จะเป็นโซ่ตามความยาวของก้นกระเป๋า แล้วก็ F X เอ่อ โซ่หนึ่ง แล้วก็ X กลับไปกลับมานะคะ พอสุดแถวก็ โซ่หนึ่ง แล้วก็ X กลับมา โซ่หนึ่ง แล้วก็ X กลับมา จนได้ความกว้างของตัวกระเป๋า ตัวก้นกระเป๋านะคะ เสร็จแล้วเราก็ ถัก X วน จะวนกี่รอบก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา พอได้ก้นกระเป๋าที่เราต้องการแล้ว ก็ X เฉพาะ เฉพาะเส้นหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ลายขึ้นมาแบบนี้ ตั้งขึ้นมาเป็นก้นกระเป๋า เสร็จแล้วพอจะขึ้น ขึ้นลายนะคะ ก็คือโซ่สองขึ้นไป เดี๋ยวดูตรงเริ่มต้นเลย นี่นะคะ โซ่สองขึ้นไป แล้วก็ โซ่สองขึ้นไป แล้วก็ F ที่สองก่อน F หลักที่สองก่อน แล้วก็กลับมา F หลักที่หนึ่ง F หลักที่สองก่อน แล้วก็ F กลับมาหลักที่หนึ่ง แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แถวแรกเนี่ยยังไม่ได้ใช้ขาร่วมกันนะ มาเริ่มใช้ขาร่วมกันแถวที่สองนะคะ พอขึ้นโซ่สองไปปั๊บ ก็ F หนึ่ง F F หนึ่ง หลักที่สอง เอฟ สอง หลักหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ ใช้ขาร่วมกันเหมือนตรงนี้เลยค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้ตามความยาวของ ตัวกระเป๋าที่เราต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวป้าถักไปเรื่อยๆ แล้วป้าจะเอารูปสำเร็จมาให้ดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ